สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาถอดบทเรียนเรื่องการเพาะเห็ดนางฟ้ามัสรูมโดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ 1
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอาริยาทวดกลางค่ะ
2
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวรภาสงามจันอาจครับ
3
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงทัศนีนินบัวลาค่ะ
4
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกัญสดาอยู่บุรีค่ะ
5
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงจุฑาทิพย์ม่วงกลางค่ะ
และ 6 ดิฉันเองค่ะ เด็กหญิงมณิตาเกิดสุข ทำอะไร
เพาะเห็ดนางฟ้าค่ะ
ทำอย่างไร
โดยซื้อเชื้อเห็ดมาจากชุมชน มาเพาะที่โรงเรียนครับ
ทำไปทำไม
นำมาบริโภคและขายให้แก่โครงการอาหารกลางวันค่ะ เพื่อหารายได้เสริมระหว่างเรียนค่ะ
3 ห่วง 2 เงื่อนไข 4 มิติมีดังนี้ค่ะ 3 ห่วง 1 พอประมาณ 1 พอประมาณกับเงินทุนที่มีอยู่ 2 พอประมาณกับเวลาที่จะดูแล 3 พอประมาณกับเวลาที่ความต้องการที่จะบริโภคค่ะ
2ความมีเหตุผล 1ทำงานร่วมกันเป็นทีมค่ะ 2ดูแลรดน้ำเห็ดอย่างสม่ำเสมอค่ะ
3มีภูมิคุ้มกัน การเพาะเห็ดนางฟ้าต้องมีการวางแผนให้ดีครับ 2เลือกตุ้มเห็ดที่มีเส้นใยจะทำให้ออกดอกง่ายครับ
สองเงื่อนไขมีดังนี้ค่ะ 1เงื่อนไขความรู้ เราได้เรียนรู้วิธีการเพาะเห็ดนางฟ้า 2ได้เรียนรู้วิธีการเก็บเห็ดนางฟ้า 3ได้เรียนรู้วิธีการทำเชื้อเห็ดนางฟ้าค่ะ 2เงื่อนไขคุณธรรม ความขยัน ความประหยัด ความรับผิดชอบ ความตรงต่อเวลา และความสามัคคีค่ะ
นำไปสู่4มิติ มิติที่1ด้านสังคม 1รู้จักแบ่งปัน 2ได้ความสามัคคี 3มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น 4ได้ทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะ
มิติที่2ด้านเศรษฐกิจ 1นำไปประกอบอาหาร 2นำไปขายเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว 3สามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวค่ะ
มิติที่ 3 ด้านวัฒนธรรม 1 การเพาะเห็ดนางฟ้าเป็นอาชีพอย่างหนึ่งของคนในสังคมค่ะ 2 เราสามารถแบ่งปันเห็ดนางฟ้านี้ให้แก่เพื่อนบ้านรับประทานได้ค่ะ
มิติที่ 4ด้านสิ่งแวดล้อม เราสามารถนำตุ้มเห็ดที่ไม่ออกดอกแล้วมาทำเป็นปุ๋ยบำรุงดินแทนปุ๋ยเคมีได้ค่ะ
พวกเราขอจบการถอดบทเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ